มีกิน โอ้ยเราหาหาหาขายน้ำเลี้ยงเด็ก
เอาแต่โดตะกี้หอยก็หาเพื่อกันที่
ไม่ใกล้ไม่ใกล้
มานี่มานี่อย่าไปใกล้ไฟ
หาพอไปขายบางคำเบี้ยนผุน หาใส่กระยังแม่หัวกระยังนั่นละ
สวัสดีค่ะแม่บีกินอะไรกินอะไรลูกกินอะไรกับบี
หา
แตงค่ะ
อ่า
แตงไทยค่ะ แตงไทยนะคะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมน้อง
นี่นี่เยอะๆจังเลย
น้องพลอยน้องพลอยอร่อยไหมคะ น้องพลอย
เดเดที่ละคอยหา
ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นนะคะ
ขายบางคำเบี้ยนซ้ำนี่ซ้ำเข้าไปในบ้านเรา
อันนั้นเพิ่น ติดอยู่ปากนั่นนั่นขนมครก ขนมเอออย่างกับขนมเบี้ยงย่าซื้อมาให้
ขึ้นไป
เอ้ยเอ้ยยังไง เอ้า
บ่เอา ไปไปมึงมึงทางนี้ลงทางนี้ลงทางนี้ไปลงทางพูดลงทางมาเด้อไปลงทางมาเด้อ
โนโนอันนี้กินไม่ได้แล้วลูกอันนี้กินไม่ได้แล้วไม่บีอันนี้เอาถิ่มไว้ค่ะ
เปรี้ยวแล้วมันบ่มันมันสมคักแล้ว
พุ่นน้อยโยนขวมไปพุ่นเด้อ
จ้าจ้า
แต่เขาเห็นบ่อีกบ่แม่บ่เฮ็ด
เดี๋ยวฟองน้ำไว้ เอาฟองน้ำกิน
อันนี้อ่ะอันนี้อันนี้อ่ะ
แค่แล้ว เจ็บจะบอกเลย จะบอกเลย
กินไม่ได้หรอกค่ะกินไม่ได้มันกัน
ไม่ไม่ไม่ขึ้นนะคะพี่พลอย
น้องเพชรน้องเพชรมาใกล้ไฟ
พี่พลอยมาลงมาข้างล่างมาลูกมาไปหาย่าไปไปเอากับย่าไปไปขอย่าไป
ยายมันค่อยกินดีเดี๋ยวเขา
เพชรเพชร
เอาไม่ไงมาไม่ยังประเทศพิมพ์นี่แม่ เบิดจ่อยมัน
ปูนเขาเบิด
ปูนกับเบิดแล้วจบเลย
โอ้
เบิด
ยคนมารู้จักเนาะว่าจะขึ้นน้ำนี่ยัง
ก็บอกว่าข่อยกวนปูนกวนปูน
อ่ะไปนอนไปนอนกินดีๆไปลูกไป อีหยังแม่เกิดเหตุการณ์นี่ยัง
ข่อยกวนปูนไปเฮ็ดขนมเปียกปูนสู่ยายแตนกิน ไม่ยายบีบ่รู้ยังบ่ให้ได้ยินอยู่กับประเทศน้ำปูนก็กินก็สิได้ปูนใสบาด
เออน่ะร้านยาง
โอ้
ย่าใจเย็นๆดิ
จ้าเอาจ้าย่าบ่เป็นหยังลูกเป็นหยัง
โอ้
ไม่ยายบีนะ
โอ้ย ขอได้ว่าขอได้ว่าจะขอได้ไม่ได้กินขนมซ้ำ
จะไม่ลงกัน
เออไม่ได้กินขนมซ้ำร้านมา
กินขนมสั้น บุญบ่มี ไม่ไงนี่ได้ปูนไหมไม่ไง
เออมันเหลือสำหรับมันบ่พอดอกยาย
ไปไปนอนกินนมปะ ไปนอนกินนมปะลูกปะ
ไม่วะ ดูจะ
จ้า
ดูดูจะไปแล้ว
เราไปของไปหนูมาเฮ็ดได้บัดนี้จ้าจ้า
ให้แม่ปูนแย่
นั่นบ่รู้เนาะ
จะไปแล้ว
อืม ยายดายายดีหลงเท่ของยาที่นี่
ไม่ไง
โนโนโน โนโนออกก่อนออกก่อนออกก่อนมันไม่ใช่ที่เล่นลูกไม่ใช่ที่เล่น โอ้ย เบิ่งกันอ่ะสิตีคนอันนี้มึงเฮ้ย ใช้มัดเบิ่งกันน่ะ ไหนดูชี้มัดขอปิด
ไม่ไม่เล่นนะคะไม่เล่นไม่เล่น
เฮ้ยงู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 ไปเบิ่งงูไปเข้าไปเบิ่งงูเร็วๆมาเร็วๆไปเบิ่งงูไปไป ไปเร็วๆน่ะไปเบิ่งงูน้ำเงี้ยหนูเร็ว
บังงูเร็วไปบังงูออกมาขนนกมาขนนกมาไปบังงูน้ำเงี้ยหนูดูเร็ว จ้า
ไปไปไปเบิ่งงูไปเบิ่งงู
ไปบังงูไปลูกไป
หมอหมออย่าไปไกล
ไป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 
พี่วิทย์อยู่บ้านค่ะ อีหยังสกปรกอะไรบีล่างเมด บีล่างทีมเมด
อะไรตกกระปรกไม่ได้เลยนะคะบีเอาทิ้งหมด
ไม่ไม่มีลูกสวยนะ
ใช่
น้ำ
ถึงแล้ว
อ๋อกินน้ำมานี่มาตักไห่มามามาตักไห่
คนก็ว่าคนก็ว่ามันน่าที่ยังเนาะว่า
โอเคพอแล้วลูกพอแล้วโอเคไปเอาออกไปทีนี้ไป
ลืมก็บ่ได้ยินคักเนาะ เอาขึ้นไว้ของไม่นี่เด้อค่ะ อย่าไปบ้านงานเด้อค่ะ
เจ็บปะ
เจ็บ
เจ็บไหล
น้ำ
เออน้ำน้ำ
ว้าว เจ๊เจ๊แย่
เออเจ็บ
ไปรวดเป็นหยัง
น้ำน้ำเคยได้สวยน้ำ
เออ วันนี้มาตักให้ มัดมัดตักให้ แม่บีไปเอาฟ้ากะติให้มัดเนี่ย
ไง
มามาออกมาก่อนลูกออกมาก่อน โอ้ยพี่น้อง
ถ้าเบิ่งข่อยสิว่าไม่แน่นี่
บ่ละบ่เบิ่งหรอก
ยังจ๋า ไม่มีแดงจ๋า
เออแดงจ๋า
จ๋า
เออเป็นน้ำขาวๆ
น้ำปูน
น้ำอีหยังเนาะบอก
น้ำปูนแม่เงี้ยเฮา
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นเปียกหมดแล้ว น้องเพชรนี่
พี่น้องอย่าเฝ้าตาไล่เด้อ หนูหาหมองนั่งดีๆกัน ใครจะไปหาแม่ ใครจะไปหาแม่ยกมือขึ้น
พลอยมานี่แก้วมานี่ยายจะเก็บ
ว้ายกลัวกลัวกลัวอ่าเอาไปเช็ดยาไปไปเช็ดยาไปผลยาย่างอยู่ผล ตายตามไปเลย
ยายเก็บลูกหลานผม
โอ้จะ อ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ไม่เอ็ดว่าไม่ได้เอาไปขายสิ เนี่ยเออบ่แดงแสงเล่นมาแดงแสงคู่กัน
แล้วไปเทอีกแล้วว่าคอนเส้นหัวนี่
บ่เทดอกค่ะคุณเพิ่นเอาไว้เทิงแล้วบัดนี้
เอาไปเทิงบัดที่ว่าข่อยว่าแม่นหมอบ่ได้อยู่หันข่อยเทแล้วบัดที่ว่า
รู้แล้วค่ะ
ปูไปตึงเขาเข้ามา
รู้แล้วบ่เทดอกมันนึงกับว่าไปจุ่มเอาน้ำเอาไม่น้ำอีหยังก็เป็นแบบนี้
กวนเราเทเลยที
เทถึงรถแล้ว
เขาพากันเล่นกันนี่พี่น้อง เอียคิดถึง เมื่อวานนี่เพิ่นโทรหากัน แม่แตนเลยว่าอยากกินขนมอันย่าเฮ็ด ย่าเลยซื้อของมามาเฮ็ด มาฮอด แช่ปูนใส่ไว้ แม่บีว่าแม่นหมอทิ่มแม่บีล้างความทิ่มเรียบร้อย <laughs> ได้ไปหาอันใหม่มา เพิ่นสิเอาขนมมันมาเฮ็ดขนมให้ดองเพิ่นกินค่ะ
เอาไปเถิงเลย
ดองว่าอยากเนาะ
เอาเอาอย่าอย่าไปอยู่ใกล้ๆหาเที่ยเขามีมวย
อย่ามีมวยเด้อ
อย่าปาก <laughs>
ออกมาทางพี่ เอ๋
จักกะบูเพิ่นเด้เพิ่นว่า
โอ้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 ขึ้นไปทางไหนล่ะลูก โอ้โอ้โอ้
โอ้ จี้
ออกมาทางพี่แม่หายากแม่
แม่บี เอาขึ้นไปหม้องเก่ามันสิเล่นอีก <laughs>
รักกันนะรักกันนะเดี๋ยวกัดกันนะ
อย่าชี้ทางสิย่าโอ้โอ้ โอ้นอนแล้วผู้หนึ่ง
อ่ะอ่ะอ่ะ
แม่นหยังแม่นี่ก็ใส่เกียร์ถอย
นี่นอนที่ไหนลูก เออ ไปหนังปูอยู่ไหน
หายเห็นตัว เป็นเพชรเพิ่นบ่คือเพิ่น
เอามานี่มานี่มาเอาออกให้มาลูกมา
อืม
เฮ้ยจะกว่าบอกอีหยัง อืม
ไปแล้วไปแล้วไปไหน
อ่ะ
ไปไหนลูกปูไปไหน
โอเคไปเอาไป อะไรคะ
เออ
อันนี้เอาไม่ได้ลูกอันนี้มันจะแตกอันนี้น้องเล่นไม่ได้นะคะ
มีไฟลูกเล่นไม่ได้มันแตก เล่นได้แต่หมีน้อย ของใครอ่ะ ของใครอ่ะ ครับคืองามเถอะปะเอามายาบายเพิ่งกันนะมันนุ่มปะ ทำไมอ่ะ
อะปู
อย่าแย่งกันนะ มีอีกตัวไหม
มันโอโอน้องโอน้องโอโอ
เออโอ้ย
น้องนอนน้องนอน
มานะ
เอ๊ะเอ๊ะ ยาย
แค่ยังล่ะ
เอาขึ้นบ่ได้ยายเฮ็ดบ่ได้นี่ มันจะพัง อย่าทำมันจะพัง
ไม่เอาไม่จับ <laughs> แม่นยังกันแม่ล่ะ
โอ้เอาน้องเสียง
ไม่แน่ใจค่ะประมาณ ห้าสิบหกสิบกิโลนี่แหละค่ะ
อ่ะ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 
พอดีวันนี้มัสยาแพ็คของส่งแล้วก็เลยพาคุณย่ามาได้นะคะ
โอ้ยเล่นกัน อ่ะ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  เล่นกันเด้อพี่น้องเบิ่งค่ะ หยอกกัน
ตึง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  กี
ยากับบ่ได้ค่อยได้มาดูดอกโดนๆก็จังได้มาเที่ยวพี่น้องเอ้ยคิดฮอดหลาน
้ จะ
เบิ่งหลานได้คลิปได้ไลฟ์สดได้แต่แล้ว คิดฮอดได้มา
เออ ไหนน้องน้องพูดว่าอะไรนะลูกนะ
อืม อะไร โอ้ โอ้ น้องนอนน้องนอน
หือ
อืม
อุ้ย
โอ้ ถึงหัวจะฟ้องเลยโอ้โอ้ตัวค่ะ ไหนล่ะ
ครีมอาบน้ำยังไม่มาค่ะ ตอนนี้ครีมอาบน้ำแล้วก็ปฏิทินยังไม่มานะคะ no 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 no
เอานะคะไม่เอาลูกไม่เอา ไม่เล่นอย่างนั้นไม่เอาไม่เล่น ไม่เล่นจ้า มานี่มานี่มาตรงนี้มา ปิดไว้เหมือนเดิม ปิดไว้แล้วก็หมุนหมุนหมุน เออ หมุนเข้าไปอีกหมุนหมุนหมุนระวางวางไว้แล้วมาเลยหนูน่ะ
no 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 no
ไม่ทำอย่างนั้นไม่เอา
น้องเพชรน้องเพชรไม่เอา
ไม่เอาลูกไม่เอา สวยๆมา น้องเพชรต้องรู้เรื่องสิลูก
ไปดูดิพี่พลอยทำอะไรน่ะพี่พลอยเอาน้องไปแล้วนั่น
อ้าวอ้าวอ้าวถอยถอยถอยพี่พลอยถอยมานี่หาย่านี่
อย่าระวังหลังนะ
โอ้ยเย็นดีจังเลย
เย็นทำยังไงนะเย็นทำยังไงนะ
เอามานี่ย่าเอามานี่เอามานี่ย่าถึงนั่งลูกว่า โอ้ยอะไรเนี่ย เออวุ่นอยู่ในห้อง
ตอนนี้สินค้าที่เป็นออร์แกนิกกับครีมอาบน้ำหมดนะคะ ส่วนปฏิทินน่าจะ น่าจะใกล้ได้มาส่งแล้วค่ะ ต้องรอให้เขามาส่งก่อนหนูถึงจะทำการส่งของให้ได้นะคะ ตอนนี้เขายังไม่มานะคะ
จ้ะ
ก็อยากสีฟันบ่มา
แม่นตอนนี้เหลือแต่ยาสีฟัน
ทำไมนั่นมายาทุกท่านเหมือนกัน
ฮึบเจ้าหน่อยกับยาสีฟันหมดบัดนี้พี่น้อง
บ่ฮู้เนาะว่าสิมาเนาะก็สิเอายาสีฟันนั่นอันนั้นมาให้ กินจักกิน
ฮึบฮึบ
สมุนไพร
เอาหมูเสาทักมาว่าก็ตอบไปแล้วว่าไงยายบียายบีก็บ่ตอบเนาะ
เอาสองได้คนตอบบ่เป็น
<laughs> อาจี ว้า <laughs> ว้า
เอาให้อยู่ได้ล่ะมีผู้อยากได้
อืม
มาไว้ตั้งสองหลอดนี่ยาสีฟันน่ะ
สมุนไพร ใจดี
แต่ดีมัน มันมี
อันนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แต่ว่ายาสีฟันฟันฟันแขกฟันขาวมันใส่บ่ได้ ปวด
ยี่ ยังไม่มีโปรค่ะช่วงนี้ เหมือนของมันมีจำกัดนะคะมันไม่สามารถจัดโปรได้ค่ะ เออเออเออ เป่าเป่าเป่า
เป่าให้พี่มาเลยไปเป่าใกล้ๆลูกเป่าใกล้ๆ
อุ๊ย
ขอโทษด้วยขอโทษพี่มาด้วยทำเขาเจ็บแล้วนะ ขอโทษ อืมขอโทษ
พี่ขอว่านะ
เฮ้ยบางวันอย่าแล้ววันนี้
บุญบุญบุญ
เธอทำงี้รุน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 
บืนบืนบืน ถอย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  เลี้ยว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 
ว่ามันขับเครื่องตัดหญ้าปะนี่ <laughs> รถ
บืนบืน
เสียงรถเบือน
เออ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 อย่านะอย่ากัดกันนะ เดินเดิน เอา เลี้ยวออกเลี้ยวออกเออ เลี้ยวออกมา
เอว
เลี้ยวออกมาพี่แม่น้องพลอย พี่พลอยเลี้ยวออกมาทางนี้
เว
เลี้ยวมาเลี้ยวมา โอ้โอ้โอ้
ขอกำลังเสริม
มาเขา
นี่มองบูมแล้ววะนี่
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเหมือน
วัน จี้จะเอะ จะเอ๋ เฮ้ย เอาเฮ้ยอาจี จะเอ๋ นู่นนู่นนู่น อาจี
ขอโทษค่ะ
วาย
โอ้ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกลุกขึ้นลุกขึ้นน้องเพชรลุกขึ้น
ดึงถือดึงถือดึง สวัสดีค่ะแม่แตนสวัสดีค่ะ
ออกมาแล้วลูกเพชรออกมา
เพชรจ๋า
พลอยออกมา เออเออเออ ลูกบอกว่าพี่บอกกว้างๆสิ
ตอนนี้สินค้ายังไม่มีค่ะ โอ้ <laughs> อืม คำเพชรดินั่น พี่พลอยน้องเพชรอยู่ไหน เพชรจ๋า เดี๋ยว เออถือแล้วเพชร จะของหนันซื้อพลอย
นั่งดีๆนะเดี๋ยวตกนะคะ
เก๋ <laughs> นั่งเบิ่งอยู่นี่ก็หลงดิเดี๋ยวนี้
หลงไม่ดีมันคือกันค่ะ
อย่าคนไหนเพชรเอา
คนขี่เพชร
แม่นติ
ใช่
<laughs> เออแม่นนี่น้องพ่อยอยู่นี่
มันคือกันค่ะขนาดนั่งสังเกตก็คักเรื่องคนหูจิตพี่น้อง อาเจียเขาลงเมื่อบ่ายเขาน้องพ่อยบ่ายแล้วเขาก็บอกเขาบ่ายบอกว่ามันน้องเพชร หลง
ปวดอะไรขี้มาเฮ้ยตะกับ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 เฮ้ยตะกับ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 เฮ้ยตะกับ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  ยักษ์มา ยักษ์มายักษ์มาโอ้ย ว้า เฮ้ ว้า เฮียเฮียเฮ้ย เฮ้ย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 
น่ากลัวน่ากลัวโอ้โอ้
ว้า โนโน
บ๊ายบายบ๊ายบายกับพี่ซะบ๊ายบาย บ๊ายบาย
ว้า โอ้ตายหลังก่อยไงหลัง เอาออกออกออก เอาเฝ้าเด้อพี่น้อง
มันเกิดออกไป
โอ้ยเพื่อน ว้าย เฮ้ย เอาเหรียญพี่หลอกกันแล้ว ขนาด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเร็วไปเร็วเฮ้ยเฮ้ย อย่าเด้อเรียนหงวยลงผุดหมดทีว่า หาตัวซอย ไปวิ่งเลยเฮ้ยเหมือนไม่นั่นนั่งพับเพียบถ่าแล้วเพื่อนนะ
ไม่ ไม่
เว้ย เว้ย ไปเว้ย
หลงทางแล้วหลงทางแล้ว
ว้าว
เอาเอา
ไปหาย่าเร็วให้ย่าช่วยเร็ว หาย่าให้ย่าช่วย
หาจ้ะโอ้โอ้โอ้ กลัว
โอ้ยอยากลงไลฟ์สดไปเหรียญน้ำหลานเนี่ย เอออ๋ออ๋ออ๋อ
ตั้งไว้
ว้า ว้า
ยายค่อย
เพชรจ๋าเพชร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 
มาหาย่านี่
ไปหาพ่อก่อนไปหาพ่อก่อน โอ้ยยายหนูสวย
พี่วายนั่งลงดีๆนะลูก
ไม่ใช่
โอ้ ไม่ไม่ไม่โอ้ โอ้ยแกล้งเพื่อนอีกแล้ว ที่กินเลยวะ
พี่พลอยพี่พลอย อย่าอย่าทำ
อย่าทำฉัน
ไปหาเพชรอุ้ยเพชรมาเพชรมาพลอยกลัวกลัวเพชรมาอืออือกลัว โอ้กลัวมัดกลัว อันมุเจ้ากะอย่ามาทางนี้ข่อยเสียวแหม่ก็หมายแหม่มันไปมันไปเฮ็ดหลอกย่าไปหยอกย่าไปหลอกย่าแล้วไปหยอกย่า
ไม่อยากกลัวเอออยากกลัว
ให้เลย
มาทางนี้บ่อยากให้มาเออเออเออ
ย่าให้แล้วไปดูซิทำไมย่าร้องไห้
อยากกลัวผี อยากกลัวผีเป็ด
ให้เลี้ยวเบื้องไหนย่า
โอ๊ยจะมาขันอย่าขันอย่าเลย โอ้ยากกลัวแล้ว
เลย
ยากกลัวแล้ว
โอ้แต่ละก่อนมึง
เออ จะเอาไปลูกไม่เอา โอ้ยากก็กลัว ยากกลัวแล้วกลัวมีแพ้แล้ว เอาย่าไป
จับกันจับที่เกี่ยมอ้อมที่ที่จับยังมือยังเย็น แต่มันบ่ย่าน เป็นที่เจ็ด
อย่าหลงเหยียบไปเด้อ โอ้โอ้
หลบด้วยกันเลย ผีมา อุ้ยอุ้ยมัดกลัวมัดกลัว ก็มา แดดไล่มันมาทางลบแดด
ไอ้น้อยกับสองห้องเป็นหยัง
เออ มาแล้วมาแล้วเออ ว้า
เอาไหม
เอานั่งลงนั่งลงอย่าไปกบ
โอ้มึนสัตว์
เออ
เอาจักสิปกไปทางในสัตว์
เอาเอาหากันบัดนี้
ต้มต้มเพิ่นต้มหยังต้มแป้งสิ
ต้มขาหมูค่ะเพิ่นเอาขาหมูมาเฮ็ดน้ำ
โอ้
โอ้ย อ่ะนั่งนั่งนั่ง
อันตราย
นั่งนั่ง นั่งลงนั่งลงทั้งสองคน นั่งลงดี
เอ้ยถือใจหลาย
เดี๋ยวหัวมันเข้ากลางกันห้ากันเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มอเมื่อย เมื่อย เมื่อย
พี่มันเมื่อยแล้ว
ไม่ไงเพชร
เอามาที่พี่พลอยเอาเดี๋ยวมาย่าจะเก็บแล้วไม่เล่นแล้วมันเดี๋ยวมันเก็บ
ไม่ไม่
ไม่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 
เออย่าเป็นไหนล่ะ มันยานย่าเขียน โอ้ยดิ
ย่า